พอดีว่าน้องหนูไม่สบายหนูก็เลยเอาโทรศัพท์มาขายอะค่ะหนูลบรูปไปยังยังเลยค่ะไม่เคยลบเลยค่ะชุดนี้เพิ่งถ่ายไปด้วยนะคะแบบไม่ยังเกยีนค่ะลองลุกขึ้นกันเพืที่เห็นเรองนี้เขาเป๊ะกับเกยีนกับเป็นชุดนี้เลยเท่าไหร่เนอะโอ้ยเดือดว่ะใจะขาดเนี่ยโอ้โหพี่ลมโอโหใจจะขาดร้อนๆะเหี้ยพอเขาเสียงแป๊กจริงเขาเสียงแป๊ก ลองแปะสองข้างให้เขาดูลกขึ้นลุกขึ้ลกแปะสองข้างแปะนแดงหมดแล้วนะแปะเขาดูเอวจะขาดอยู่แล้วแปะโอ๊ยใาย เฮ้ยรีบซื้อเขาจะได้รีบตายแล้วพ่อจะอยู่ก้ำเลือนแล้วนะเอาจริงๆนะหนู2,000มใช่ไหมพี่ซื้อให้ได้อุ้ยมือเย็นเย็นส0งหมืคือตังค์ไม่พอจริงๆพี่มีหมื่นห้าให้5 0 0หันหนูเพิ่มเตียงแปะให้สองแปะเขาจะท้ำเืทําหมดแล้วลุงเอ้ยแดงแอเอวอีกสองพันขอแบบแปะแบบนี้แบบแบะแะแะอ่เี้ยอ่ออีกสองพันนะแล้วลูกขึ้นอดังขนาดนั้ ตายตายตายไม่ลงตายตายเอาสองหมื่นดูจ้าสองหมื่นเลยสองหมื่นเลยสองหมื่นเลยโอ้โหแล้วในเนี้ยมีคลิปตอนแปะไหมมีมากกว่าแปะปุ๊เลยดังปุ๊บเลยไหมฟังดูรู้เลยว่าเปีย ดูมากแล้วเดี๋ยวร้อนอะไรก็มาอีกเนาะได้ค่ะเริ่ะแล้คนะเะิ่มแคะดีิ่นนี้ว้องทำไร้อนจอะอื้ย